สองหนึย่กันที่ตายเลยทุกคนเฮ้ยคนสครั้งเองคนสครั้งเองคนสองครั้งเองหายไปเลยคนสอครั้งเองคะทุกคนคนเดียวคนสองครั้งเอง ร้านสักเิดกด่วนใครอยู่เขตโรงงานอุตสาหกรรมคุณแหววใครอ,แบบยอยู่เขตโรงงานอุตสาหกรรมที่เขามีเครื่องคือแบบอยู่มีแผนกเครื่องจักรนะโตโยตา้าพ่อคะโรงงานอะไรบ้างที่ใส่ย,ยูนิฟอร์มสีขาวคะโตโยตา้ามูซูชิฮอนดา้าซูซูก,ก,กิเอายี่ห้อรถอะไรคุณไปตามศูนย์ระดับยนต์ไปตามศูนย์อ่าเึ้นได้เลยนะโชว์รูมรถตลบเป็นร้านร้านสักเิดในซอยร้านใครมีร้านสักเิดกี่ร้านฟิลมาเบาหน่อยในซอยใกล้ๆโรงเรียน้านครูมีร้านสักรลดประมาณ5ร้านได้เนาะ เสร็จเรายบร้รานาานี้ร,าาร้รานฉันไม่ชอบมากราคานี้เขาสู่ไหวค่ะน้ำเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วไม่พอแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาซักผ้าที่เปื้อนและแห้งโอ้ผ้าเปื้อนแม่คุยเอาค่ะตัวนี้คืออะไรอ่ะคุณจับให้ดูอ,อันนี้คือเบตาดินที่เปื้อน,อนอเมื่อกี้นะคะตากแห้งจริงไว้วันหนึ่งเถอะนั่นคือนี่คือผ้าที่เปื้อนที่เปื้อนชิ้นชิ้นไว้หนึ่งวันนะคะนะคุยวขาเอาผ้าขาวมาจดเบตาดินแบบเปื้อนสอดๆใหม่ๆด้วยค่ะอ่ามามาหยดให้ดูนะฮะอาจารย์มาลองลูกอ่าอาจารย์มาลองเล่อเจ้าลงไปซักในแก้วนี้อ่าดูนะคะ อ่ะเดี๋ยดให้ดูเลยผ้าขาวนะอ่ะผ้าขาวนะอ่ะหยดเลยค่ะโอเคมือเพื่อนแล้วนะคะเออที่ฉันทุ่มเทมาทุกคผ้าเพื่อนถ้ามันไม่ใช่เมเกอรี่มันอาจจะเป็นแบบประจำเดือนผู้หญิงได้ไหมได้เนาะเออและที่สำคัญเนี่ยของเขาเป็นแบบแอนตี้แบคทีเรียนะพ่อเนาะแอนตี้แบคทีเรียแล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยแค่ไหนคะบอสระดับมาตรฐานมอโกนะคะ GMP ISO สองพืนนี้ทุกคนมาดูตอวน้ำนี้เลยแล้วกันนะคะหยดลงไปแล้วซักพร้อมกันดูเดี๋ยวคุณแอลจะแถมอีกผืนหนึ่ง แอบบอกว่ามันเคลือบซอสมะเขือเทศค่ะแม่เด็กๆเ,เลิศเถาะอันนี้ซอสมะเขือเทศแล้วแห้งมาด้วยทุกคนกเด็กๆกินแล้วซอสมะเขือเทศด้วยแม่มีลูกเล็กชอบกินซอสมะเขือเทศนะคะใส่ลงไปค่ะ <c oughs> ครูเก๋จะเป็นคนซักให้ค่ะ <c oughs> <c oughs> สมมตินี่เป็นเครื่องปันง่นอ่ะครูเก๋จะเลยค่ะปั่นค่ะใช้เคระตั้งปั่นเลยนะช่วงนี้ครูจะไม่ยุ่งครูไม่ใช่คนซักผ้าเองนะคะอะทุกคนเห็นไหมเหมือนเครื่องปัน <c oughs> ป่นค่ะเหมือนเครื่องปันป่นเครื่องเครื่องปั่อันนี้ขนาดน้ำขนาดน้ำ เยอมา,มากตอนแรกกับเราตีฟองเท่าไหร่เรตีฟองยังไม่ถึงดเดียวเองท่ใสีดเดี นะฮะเก๋แรงนิดเดียวนะฮะขอน้ำหน่อยเช็ดภาพหน่อยขอน้ำขอน้ำใช่เลงตักมาช้อนหนึ่งนี่เด้งแตบนี่เด้งเอามามามาเช็ดค่ำใดีก่อนอันนี้คือไอโอดีนที่เปื้อนจานนะฮะใอยไหนไม่เออสำหรับใครที่เวลาทำแผลแล้วโต๊ะอาหารหรือไม้หินอ่อนหรือพื้นบ้านนี่นะฮะติดพวกนี้นะบางทีเช็ดไม่ออกนะสนิมเลยเหรอลูกเล่นสนิมออกแล้วค่ะจานที่เปื้อนไอโอดีนเหมือนกับพื้นกระเบื้องอะนะคะที่เปื้อนไอโอดีนเพื่ออะไรที่ยาล้างแผลลองแต่เวลาลอกนะฮะคุณว่า เดิมเลยไหมนะรถจะได้สีสดกว่าเดิมอ่ะโอเคอ่ะครูเก๋ตักขึ้นมาได้เลยค่ะเดี๋ยวครูจะตักขึ้นมาให้ดูเอาทีละชิ้นนะคะชิ้นแรกค่ะขอเสียงหน่อยค่ะว้าวไม่เหลือแล้วนะคะทุกคนถามว่า้าวไม่ต้องขยี้ค่ะไม่รู้แหละว่าเป็นผืนที่ติดแล้วนะมาสองวันหรือว่าผืนที่เพิ่มเพิ่มใหม่ๆจีินะตอนนั้ืนที่สองค่ะว้าวกตออกนะคะตรงนี้มากทุกคนเหมือนไม่มาญี่ปุ่น เอาไปใช้เครื่องเงินรียมเลยเตรียม่ใหม่เลยค่ะ